เอาหนึ่งสองสามทูจ้า
เก่งบ่ได้ใจว่า
ไม่อย่าง
พักต้องสวัสดีแบบไม่
แบบใด
แบบไม่ปัสลี
แบบไหนอีก
แบบใดอีก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
ไอเกียรติชุดละสิบกูด้วย
ไม่บอกมึงแตกจะสีแห่มึง
เฮ้ยเขาก็เข้ากรุงเขาก็ต้องแต่งเป็นราชนิกูลตัว
ฮ่า กูดยูกูดต้นดอกจำแปนี่กูว่า
คือปฏิกูลนี่แหละฉันว่า
เออ
ลูกศิษย์แม่บีเนาะสู่
อุ้ยภาษาแม่บีข่อยให้แม่ ถวยเพียงสัน
มื่อนี้ได้ผู้ละยามได้นี่
เอา
บ้านเอื้อยเอื้อนยามได้ล่ะจง
เอิ้นยามบ่เนี่ย
บ้านเอื้อยนี่เอื้อนยาม
มาได้ยามอย่างมากแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวบ้านข่อยบ่เอิ้นยาม
เอิ้นหยัง
เอื้อนยาม
ถุงไผ่ไปเลี้ยงควาย
อันนี้ยามมีระดับมียี่ห้อเด้เนี่ย
เอาไม่ระดับไม่ยี่ห้อยังไงคะ
ปาดที่โตยี่ห้อปุ๋ยปากกายลุง
เออ
ปุ๋ยตราลุงอรุณ
อุ้ยตาลูกอรุณ
แมนค่ะ
อุ้ยเอามาอีห้านี่สแตกเลยมาสิจอยบ่
มันสิจ้อยจะเลยแต่ย้อนมันกินปุ๋ยแล้วมันจะอ้วนป่านนี้
โอ้
เอาไปทั่วที่ทั่วแดนปุ๋ยลุงอรุณใส่พืชใส่ผักใส่เข่านี่งามขึ้นงามขึ้นผู้ใดอยากเฮ็ดหน้าที่ผลผลิตก็ค่อยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย หันมาใส่ปุ๋ยตาลุงอรุณปุ๋ยประกายลุงสูตรสิบห้าสิบห้าหกรับรองว่าปีนี้ได้เข่าหลายงามกันแล้วกัน
โอ้ ก็คือว่าปุ๋ยลูกอรุณนี่ใส่อีหยังกะงาม
แม่นค่ะ
จะคือว่าหยุ่มใส่หนาตัวแน่
เล็กน้อยผู้นี้แต่ต้น้อยแม่มันเราเดี๋ยวจะหน้าฟาดปากเนาะ
ไอ้หัวกะคักซะต่อปุ๋ยสูตรเสมอแบ่งเคิงค่ะปุ๋ยลุงอรุณค่ะ
ค่ะ
ไม่อยากสู่เสมอแม่เธอ
สิบห้าสิบห้าเสมอวะ แบ่งเคิงหกไอ้อีปอบมันคือเผิงแม่มึงแท้
จักแล้วกูกระใจแตกแต่ปอซี่เป็นกะหรี่ปหกสอบตกมาสามเนาะ
ไม่รู้
ว่าไม่ไปแต่โดนอะไรยังยังอยู่บ่
ไม่รู้
แค่ที่สิโฆษณาซอยเพิ่นจะจังมาไม่รู้จังซั่น
เอาแม่ขา
จ้า
เอาจักซี่
พอจังได
ถ้าไม่เล่นกรุงเทพนี่เวลาเฮา จำกัด
ค่ะกระชับ
แม่นค่ะ
เออถ้าสิบ่เบาหลายใหญ่ห้างบัดสิพาไปพี่น้องมาชมกับหัวหน้าเทียบตลกตัวเนาะ
ชิด ค่ะ
เอาหัวหน้าทีมตลกเฮาผู้ใดก็ฮือ
เอาหัวหน้าเทียบตลกนี่ว่าจะเปิดโตขึ้นพี่น้องตบมือสวดสวดโลด
เอาแม่นติ
เอาพี่น้องค่ะช่วงเวลาต่อไปนี้ขอให้ทุกท่านพบกับหัวหน้า
วันเมือง เมืองบ้านเพิ่น ลามาพ่อสาวเงียบเมินเมิน ใจสะเทือนหอ นา ว่าจาเจ้าเบาแห่งงาม ละบุญพลาพารำรำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าแม่หงร้อยเบิน บ่าวพี่ชายสิตาย ย้อน
เอาลุกขึ้นฟ้อนบัดนี้พี่น้อง
ป้าดมือเด็กก็มาเป็นปวดแต่สู <laughs> ความรักที่แม่กลอง กำนันแพรนะคะ
สำเนียงแววหวานน้ำตาย้อย นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวแล้วเลี้ยวให้ใจเบิกบานคนพบสมภารเดินทางให้มาขอไปเจอมารอเฝ้าตา เออสมุทรสงครามใส่น้ำแม่กองหัวใจลงแม่น้ำเมื่อสายน้ำสายน้ำตาน้ำใจ ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ้าว ที่อยากพูดเที่ยวแบบลำไทยอยากพูดเที่ยวแบบลำไทยลำลำไหลสาไปบนกันใจไอ้สาเราเจอมานาไทยอยากอยากเรียกมาเดินโอ้ไทยแล้วก็เดินยามองน้องไม่ต้องมาจองห้องกันป้ายา ยาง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 เที่ยวเข้าไปพอต่อได้ไปก็พอมาแล้วพอมาแทงต่อใจน้ำอายพอเป็นบ้านพอบอกส่วนมาพอเสียกันเนาะเจ้าขอเอ้ย เป็นหมูเด้อจังหากไปทำมือแห่งคิดละลายคนพอหัวใจแล้วความใจ หน้าต้องกับหน้าเสือยับใส่หน้าต้องกับหน้าเสือยับใส่สมหลักใจของชายแม่กอง ขอบคุณครับ
ร่ำรวยๆเด้อค่ะเด้อขอให้ร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะคะแม่
วอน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 รักความกับ ขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณีอย่าพูดถึงจากกันขอให้อุปสรรคจากกันกับสุพรรณกับสาวแม่ อ๋อ หวอนวันมาต่อแต่บอกแค่ไม่ไว้สาวคนสวยไปอีสานบ้านอายมาสอดแสงทางเป็นทางใจทางเกินเกินหัวใกล้กันทั้งที่ใจละมันจากอาสาได้ที่เกินลอยแห่งข้างความใจเป็นของน้องสาวแดนกองคนโอมาโดนสิโอมาหาดอกมาหาน้อง ขอบคุณอะไรครับเดี๋ยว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 ลงไปหันละเดี๋ยวลงไปหันละ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่แม่พี่พี่น้องๆทุกคนขอให้ร่ำร่ำรวยรวย แต่กลับขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าเด้อค่ะ ขอบพระคุณอังเปานะคะ โอ้ยเทชายจากสัญญาไล่สารสังคมที่หัวลำโพงเราประจำรักมีสถานีรถหลวงความเบาสัมภาโอกาสหน้ามาพบลงไม้เขานองไทยสัญญาที่จะเท่านั้นพบกันละกลางวันแสกๆพบกันละกลาง กันแปลกๆพบครั้งแรกอยู่ที่หัวลำโพงอยากให้หัวใจมันคงหันมาเจอคนทางเดิมในยางตั้งเขาเส้นเป็นคือสองเราย้ำรถอยากแดดลองใจน้องลองลองรถไฟถอยเขื่อนไทยใช้เขาคือจะมีสองเขาไตเขาเคียงคู่ผู้เขาซ้อนที่นิ้วเขาซ้อนนอนทอนเธอมีแม่ใช้เอ้ยใช้ผู้มีเวลากินที่เยี่ยมเยี่ยมใส รถไฟวิ่งไปบรรยงรถไฟวิ่งไปบรรยงสองเราน้ำพบอยู่ถึงหัวลำโพงส่วนยายสายใจเชื่อมโยงเขาทำน้ำตัวเราวงหนองไทยใส่มุนเชื่อมลำที่ไหลทรงจนนักคงตาน้ำทะเลลำในหลวงลำน้องหลวงไหลลวงลงโขงลงมาจบผู้บุญหากคนคืออายใส่บุญโพงเมืองผู้บนโพงเยี่ยมคือสีเยี่ยมสียิงแน่ใจเอ้ยสาวน้ำพี่คนสิงลืมน้องแม่โอ้อยู่โค้งโค้งแทนแฟนไทยอยู่โค้งโค้งแทนแฟนไทยน้องอยากยังใกล้สองแก้มอยู่บูนอยากแต่หนุ่มลำน้ำมูลอยากแต่หนุ่มลำน้ำมูลที่ประลงเทิงคุณสาวลำน้ำชีมีแฟนสอนอย่าลืมมาดอนสัญญาพาเวลาสมัครเหนือสะอื่นหยุดจองสองทางฝ่าห้องบางฝ่าฟังเวียงจันทร์มาคือเสียงไทยหวนส่วนมาหาน้องสองไอ้สองสองไอ้สองสองเข้าพากันหัวลำโพงมาลงยืนใหญ่รถไฟไก่อาบหลาดโคราชฝั่งพวงรถแดนรวมใส่หลักใส่ล่างแยกกันไปบนทางห่างกันรถกำลำมูลโพงโพงเอ้ยน้ำแดงหัวจะใช่อาแดงสมุนแห้งฝั่งแก้วสำเนียงเสียงพูดรถแก้วสำเนียงเสียงพูดรถแก้วต้องจากกันแล้วนุ่มลำน้ำมูลแม่โขงสลาลุนนุ่มเมืองดอกคูณอย่าลืมสัญญาอาได้จองของมือไม่บายใช้กระบอกโบนาลาหลับกันเมินพูดรถเดินห้องบนสถานีสัญญาณมีรถเขียวโบกลาทางซ้ายใจลาน้องน้องไทยตาเรือยักกับเมื่อหอดบานจะลืมลาผู้กองเสียงพูดกองห้องทางตื่นมงเสียงพูดกองห้องทางตื่นมงอย่าลืมหัวลำโพงขาเข้าเด้ออาย หากเขา นอเด้อ ขอบคุณนะคะขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะ
เอาขอเสียงคนกินที่มาก่อนแน่
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
เอาเราฟรีกินได้เบิดมือค่ะ
อย่าลืมปุ๋ยตารุ่งอรุณนะพี่น้องเด้อใส่เข่ากะงามใส่ผักกะงามปุ๋ยตารุ่งอรุณค่ะ
แต่ละบาทหายากเป็นตาตายมือลมมือตายแต่ใส่ง่ายว่าสัก หามือละลอยแต่ว่าใส่มือละพันจนเป็นบ้านดังมันก็พอใส่ซอยเจ้าอยู่ออกบ้านรอตัวทางเป็นห้อยตูดอีกเดือนละเป็นคนปล่อยที่ได้ใจ ไปมักกินเหล้ามันเป็นเรื่องธรรมดาสุรงสุราบอกเอาให้ออกไป เรื่องสุขภาพคอยบอกค่อยใส่ใจ มีพันแต่คอยจะแม่นเมาว่าให้ คอยบ่ได้ยานสุดท้ายไผกะไตบ่มีปัญหาใดๆแต่อยากหลายกับเพื่อน งอเงินเงินงอเงินเงินงอเงินเงินละงอเออนอเงิน เราฟรีกินได้เหมือนมือคันเราซื้ เบิดมือข่อยบ่กินเอาลิ้นรินมาลิ้นริน เอาลิ้นรินมาลิ้นรินเปล่าลิ้นเปล่า เอาลิ้นมาไวไว เราฟรีกินเราข่อยเมายากกินเท่าใดก็บ่หักกินไรปันใดก็ได้ แต่ข้าได้ซื้อจีบสัมยาแก่อายลิ้นมาหน่อยๆข่อยจังแม่นเมาไหวแต่ข้าคนซื้อให้ เมาปันใดก็สิคุ้มเอี ลิ้นมาทำแม่ลิ้นลิ้นลิ้นมาทำแม่ ลิ้นมาทำแม่ลิ้นลิ้นลิ้นมาทำแม่ ลิ้นมาทำแม่ลิ้นลิ้นลิ้นมาทำแม่ส่งไปหาพ่อหาแม่มึง เรายังล่ะเนี่ยไปตะออกฮอดหนีให้อยู่
ได้กินอีหลีกันยังว่าเอา
ออกฮอดหนีบักฮะ เสียบเสียบตัวขันบ้านเราฟรีนี่เสียบโลดกันยังวะ เราฟรีกินได้เบิดมือขันเราซื้อเบิดมือข่อยบ่กินเอาลิ้นลิ้นมาลิ้นลิ้น เอาลิ้นลิ้นมาลิ้นลิ้นเปล่าลิ้นเปล่า เอาลิ้นมาไวไว เราฟรีกินแล้วข่อยเมายากกินพอได้ก็บ่หักกินไรปันใดก็ได้ แต่ข้าได้ซื้อจีบสัมยาแก่อายลิ้นมาหน่อยๆข่อยจังแม่นเมาไหวแต่ข้าคนซื้อให้ เมาปันใดก็สิคุ้มเอี ลิ้นมาทำแม่ลิ้นลิ้นลิ้นมาทำแม่ ลิ้นมาทำแม่ลิ้นลิ้นลิ้นมาทำแม่ลิ้นมาทำแม่ลิ้นลิ้นลิ้นมาทำแม่จงไปหาพ่อหาแม่มึง
ขอบคุณ ที พี เอส Promotion ขอบคุณปุ๋ยปากกายลุงนะคะ
แม่ คอยว่าเพลงนี้ว่าเป็นตาร้อง
ไม่อยากล่ะ
คอยเมาแล้ว เอา บานนี้พาพี่น้องอวยไปใส่ล่ำสิ่งล่ำเงาล่ำสิ่งสติอีสานจากสาวจงอ่างหมอลำเพชรชลาพนักขันแก่นจงอ่างพักสอดแจ้งจ้า
สิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นองค์พยามฟังสิบปีแล้วเศร้าปีเดียวจังเห็นเจ้าเทียเดียวสิบปีแล้วเศร้าปีแล้วมือเขียวจังเขียวอมสาขึ้นเล่าเขาขึ้นเล่าจังเห็นเจ้านั่งน้ำ
ปาดยามนั้นมาหมานแต่จง
วัฒนธรรมอีสานนำมาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันค่ะ
อาพอจังมา
อ่ะขอเสียงคนอีสานหน่อยค่ะ
นี่ละเอี้ยขอจังมา สุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน
เออ
สุขเมืองคนกินเหล้าเมาแล้วก็ไปหาสีกัน
สามัคคืออีซี่เกมเพื่อนสาวฉันแท้
ผู้ใด
อีซี่เกม ป้าเสื้อกระดาษทิชชู่มาให้ฉันขายจะมายุไซเดี๋ยวนี้
ผู้ละแลกไม่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สงสัยอยู่ประกาศอยู่น้องซีเกมกรุณาออกจากป่ามาหาเพื่อนด้วยนะคะ
กำนันแพรไปทางนั้นด้วยนะคะกำนันแพร
เอาเด้อวันนี้เราพอเอาเด้อวันนี้เราพอเด้อมาแล้วมาฟังลำยาวเอาอันเด้อตัวขาดรู้กันมาลำไม่ใส่กันได้ยินแต่วันนั้นละมีแต่เสียงแค่วันนั้นละมีแต่เสียงแค่สวนเสน่ห์ไรเดียวไรเดียวบ้านนี้พ่อใส่มาสมัยเด้อแม่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ลำก่อนแบบไม่เย็นเด้อว่านอพี่น้องเอ้ยเฮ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 ้ยใช่เด้อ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  พี่เราข้ามีร่างกายไข้งอกน่าจะยอมจะยอมจะยอมยอมรับสิว่าพี่เราแก่แล้ว ฟันฟันกันแล้วเหลือความหล่อติดลาย ลูกลายมีไฟปืนเป็นตัน ความจริงนะเหลือเหลือจะแก่หรือชราไม่ว่ากัน เรื่องอายุนั้นเพียงตัวเลขธรรมดา แค่ต้องยอมยอมรับซะดีๆสารภาพเสียจะพิจารณาอย่าผิดหวังหรืออำพรางเลยนะยอมรับสิว่าพี่เป็นคนสูงวัยโอเคไหม ถ้าโอเคแล้วจะเจรจาอาขอเสียงคนสูงวัยหน่อยค่ะ
แม่มือนี่บ่มีดอกคนสูงไว้ มีแต่สาวสำน้อย หมอลำไฟยิ่งเมียไม่มาเสียงไง
เอา หญิงก็ได้ชายก็มี
อ๋อเจ็บตัว
ย้อนว่าจะของเกิดมาโดนเลยเท่าดังจิบละเบาห้ามน้ำเบาสำน้อยเอาจนหัวหอจะมาถูกหลอกในคำซ้ำบอยลงหักหน่อยต้องคอยเอาใจเจ้าของอยากได้หยังเอาได้กะหาให้ซื้อทองให้ใส่เตรียมทะเบียนเรื่องคอมือถือรุ่นใหม่เงินทองให้ใส่จนพออยากแอบมาเกรูปหล่อมานอนเจียคออยู่ห้องเราก็ส่งขึ้นมามาเฮ็ดปากข้างเทนองส่งขึ้นมามาเฮ็ดปากข้างเทนองเจ้าพาหัวโบกเข้าห้องห้องเข้าห้องเขาเศร้าเตียงนอนหมอนคางทุกอย่างใช้ใจคือเราเสียค่าห้องเศร้าก็เขาจังมาเสียใจ พิเศษให้ป๊าป๊าสตีฟเนอะ ขอบคุณป๊าป๊านะคะ
ขอเสียงผู้สาวสักหน่อยดังๆได้เลย
ก็กูมีไง
เพชรชลาเด้อแม่นรวยลงรวยลงจงกันลำไปก่อนสันตาไทยคนไทยได้ยาวซะถ้าไทยคนไทยอย่างยางอย่าผู้บ้านหันหนักเราว่าแฟนอย่าแฟนสิเบาแกซาอย่าแฟนสิเบาแกซาอย่าที่ลาตาลำลงเกี่ยวทางเกี่ยวกองตาละมองหาอยู่ตรงนะมองตาละมองหาอยู่ตรงนอใจไปกงวันไหนบ่มีบอกน้องนี่เดือนสีกินดอนน้องนี่เดือนสีกินดอนนั่งนอนมาลำเรือลำกันไหนมันได้กับไว้นั่งเอาไว้เอาไว้วันชายบ่ลำนั่งลำน่าเจ้าเองเต่าจะสู้ไอ้ผู้โก้ไปอยู่ทางไหนผู้โก้ไปอยู่ทางไหนลืมสาวไว้ใจป่าไว้ผมดาวยามลมพัดจะมาลมหนาวเอานี่ลุกพระเจ้าลมหนาวเอานี่เพียงไปตามีบ่มีมือบ่มี เมื่อเปลี่ยนพันมาจ้าจนถึงข่าวน้ำตาไหลคิดถึงคนจากไปโอ้ปันใดจากจึงลากลางคืนกอดผ้าห่มฟังเสียงลมนอนประว่ากินข้าวคนน้ำตาเหมือนคนบ้าที่กับเรือไม่หายเหือนจุดทอดรักตลอดแรงคิดถึงเมาดังพันลำลืมยามประดึงกาไฟฟางขอบุญเคยตักไว้น้อมดวงใจเกินประสานจงนางรออยู่คานสาวนางรออยู่คานจนชาวบ้านเขานินทาแม่ตายรอแม่เจ้ายังคอยเมาแลว่าหาเรื่องใจน้องนี่นารับรองว่าไม่เสื่อมคลาย ว่าไปได้ค่อยใช้ใหญ่ฟังค่อยจนว่าสาวแรงเสาบ่แนบฤดูแรงค่อยมีถึงผลว่าถึงย้ำหนาวแต่สาวยังมือแค่จะคือละเมื่อหาบาบวงแค่คือละเมื่อหาบาบวงมาคือจังห่วงมาเสี่ยวเหนียวคอ
อีสา มันไม่มีผู้ใดกล้าเอาหีเข้าไปหรอกนะ
เอารอรอรอพี่เอารอรอรอพี่บอกคนดีอยู่เห็นน้อใครเห็นพ่อรูปรอใครเห็นพ่อรูปรอบอกน้องน้อยยังก่อนใจพ่อแม่อยู่บ้านทุ่งน้าบ้านลุงเป็นห่วงลายลืมคนบ้านไกลมีแฟนใหม่ไม่ใจดีเจอสาวสวยเมืองกรุงเลิมสาวทุ่งนาทำปีลืมแตงอาทีวียามแรงพี่กอดแนบกายลืมควายเทียงนาน้อยลืมกันคอยเคยมันไม้ลืมเสียงลำปากไปเคยฝังไปอายหลับนอน
กดโฆษณาสินค้า
ขึ้นมาก่อนแล้วจะกลับขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นมาบัดโดนมันเป็นไอบอกคงนั่งดอกเปลี่ยนสี
กำนันแพรไปฝั่งทางโน้นด้วยนะคะ
แล้วโจกเลย
ฮะ
จะมาหมอลำสิ่ง
แม่แม่ทางโน้นแล้ว
หมอลำสิ่งต้องคู่กับหมอลำสอย
สอย
อัพเจ้าเจ้าสอยบอกกันบาดกันนะ
สอยสอยคือวัฒนธรรมอีสานสอยสอยก็คือเสริมเสริมไม่สนุกเฮฮา
ฮ่า
สอยสอยพี่น้องฟังสอยนกอีจูบินขวมป้าผือสมัยนี้โทรศัพท์มือถือมีหลายรุ่นหลายขนาดเลย แม่นสิโทรไปตลาดแม่นสิโทรไปสวนโทรได้หมดเรื่องอ้วนโทรพุ่นโทรพี่โทรหันโทรนี่ พี่น้องเอ้ยโทรนัดกันไปสี่นี่จะแม่นมีแฮง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดิ
ฮะ
จะเป็นสอยบ่สั่งสั่น
สอยสั่งสรรค์สอยแบบไหนคะ
เบิ้งกูจะสอยกูแป๊บ
อ่ะลองดูสิคะคุณสา
เอาสอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินความสักกะสี
เออ
ข่อยเจ้าของหีให้สีก็ได้
โอ้ยแบบนั้นยิ่งไม่สร้างสรรค์
แบบไหน
สร้างสรรค์ต้องแบบนี้
แบบไหน
นอกแต่แต่บินกวางป้ายาง
เออ
อบตสร้างทางสร้างสรรค์พ่อบอ
ลาลาลา พิธีกรมาจากสอยขึ้นกันได้ป่ะเนี่ย
เอาสอยสอยมาด้วยค่ะพิธีกร
สอยสอยพี่น้องมาสอย
มาฟังไดโนเสาร์สอย
แม่มึงดิพี่น้องมาสีตั้งสอย
ค่ะ
สาวสมัยหีทอสองนิ้วก็อยากสี่หัวคน
อุ้ยตาย
เออ
ไม่อยาก
เออ
ไม่อยาก
ตกใจซอย
มันก็เป็นสองนิ้วเนี่ย
ฮะ
ซ้ำแขนมาได้ยีหาน่ะ
เออ หีทอแขนก็อยากสี่หัวคนหามันหีสักคนสิบ่ได้สี่เบิดกรุงเทพมีบอกกับว่าสอง
อีห่านี่แม่
เขาไม่ได้ว่าหีสักคน
เฮ้ย เฮ้ย
เขาบอกว่าการมีแหงคือการบริสุทธิ์ ถ้าเราไม่เป็นบริสุทธิ์เราจะมีแหงนะ ไม่
หีมึงออกกันนะ
นั่นละตกใจน้ำเขาอีสาน
เดี๋ยว
เออ
สภาพไปแน่นี่สิจะคอยหีหีมานะกะสิซ้อบ้างแต่ของข่อยหีแม่ เจ้าก็ได้
เอาซอยซอยไปน้องฟังซอย
เอาพันแล้วยุติ
นกกลุ่มลีบินขวมไปไพ
เออ
ผู้ใดของใหญ่ขอเสียงนะคะ ก็ผู้ของใหญ่ๆนี่นี่
หลงรักไอ้มานานน้องหลงรักไอ้มานานเดี๋ยวพ่อน้ำตาลชนแก้วมาเรื่องใจให้แล้วพี่อย่าแซวดูนกกาเรื่องนี้ไม่สนแล้วเดี๋ยววนกลับมาดังน้องนี่นามันเป็นซากหมาเราเปื่อยมันเป็นซากหมาเราเปื่อยสายน้ำเอื่อยสายน้ำเอื่อยมาลงมาเชื่อเย็นจอยแต่น้องยังคอยที่อยู่รอยคอยอยู่ลาย่างก็เดือนสิบสองน้องนี้ได้นอนน้ำตาที่เดือนท่านบาบ่อยู่ในมาเยี่ยมเยียนบ่อยู่ในมาเยี่ยมเยียน ปีไม่เดือนยังถามมกราคอยไอ้มีมีเลยให้นักมาใจให้มีให้พี่ให้พี่ให้มีไว้แล้วแม่นบ่หายว่าเล่นให้เขาหมอบดอกไม้นั่งฟังว่าใจน้ำตาไหลยาวน้ำกุหลาบมันแทงใจกว่ายาวเมื่อเจ้าแม่นบ่เห็นใจเปียพี่เอ้ยจะบ่ซ้ำใจไม่เห็นใบหน้าใจเปียพี่เอ้ยจะบ่ซ้ำใจไม่เห็นใบหน้าหมอบใจแล้วพี่ยา
โอ้ย
หมอบใจแล้วพี่ยาจนสิบมีนาเมษามาเยือนรีไปเชื่อเชื่อนหรือไปลมเลือนสาวในอายจา
หมอลำแม่มันจะว่าหลายเสียงเลย
ไปได้สุเลียงสุไลอีหลีเนาะฮะเฮ้ย
เออ
เสียงไงปานนี้ปีนาเอาเมียครับ
แม่
ก็แม่นร้อยก็แม่นร้อยเอาละบอปีนี้ก็ได้
เอาเลย ลูกนึงเราได้กู เอาสารต่อไปทางกำนันแพ หลงมักเมียเขาจ้า
ปักจิตปักใจอย่าพัก
หัว บอกตัว
ข้าวละเงิน
เออเสียมาลาย
กูมาเก็บทุกปุ๋ยเหรอเพื่อน
ผู้สาวมีบัวเดี๋ยวเบิ่งหุ่นได้ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อกันสองสายตา มา อยากเข้าไปหาญาติคนเขาทักว่าเฮามันสัวอยากถือลูกปืนของผู้เป็นผัวอยากเป็นสัวเจอคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บค้างเอาไว้ภายในจดหมายบางกอกบ่มีค่าในเป็นสูหามใจบอกบอกกล้า ลงเมียเขา ถ้าเขาก็ยังคนได้ จำต้องเกินกินกอดความเหงา มันเหงาเกินพอ จะไปในใจยามที่ตาผัวอยากเข้าไปก็ได้แต่คิดซื่อๆดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นเงี้ยว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างดังให้เห็นคนอยู่นอกสายตา อาสามันแย่ลูกเต้า สายเจ้าเฮ็ดสาน้องเป็นแม่ห่างไอ้ก็สีคือเก่าเรื่องอดีตไอ้บอกเคยรู้ยินดีหาเอาแม้เจ้าเคยมีผัว
อ้าวขอเสียงคนมักผัวเขาแน่แล้ว
ชอบชอบชอบ
อ่ะชอบได้นะคะแต่ว่าระวังเมียเขาดี
หลงหักผัวเขา คันว่าผัวเขาสิได้ดี
ๆ
จำต้องเกินกินกอดความเหงามันจะเกิดพอ เกิดไปในใจยามที่ตาผัวอยากเข้าไปกอดได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นเหียว
เอาดาวดาว
ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างดังให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอันอาสาเบิ่งแย่ลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสาน้องเป็นแม่ห่างไอ้ก็สีคือเก่าเรื่องอดีตไอ้บอกให้รู้ยินดีหาเอาแม้เจ้าเคยมีผั
มาสานต่อกันด้วยพระเอกหนุ่มเสียงคาราเวอีกวีรศักดิ์ครับพี่น้อง
ขอเสียงคนหนีผัวมาเที่ยวดังๆหน่อยจ้า ขอถามเจ้าเรื่องหักเขาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจ ว่าไอ้จนจะทนได้บ่ คืออุปสรรค ของความรักที่ต้องให้รอ หลายคราวปวดท้อเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนะทุกทุกอย่างบนเส้นทางความจนวุ่นวายบ้าง อาเชิญทนได้ไหมถามหัวใจตัวเองไหมหนอ หากยินจากปากเพื่อที่รักคำเดียวว่ารอ
เบาหวานขึ้นแล้วยี่หนึ่ง
พี่คงบ่ท้อ หากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนาง หาเดินคงนี้คงทางชาติทางชีวิตไอ้พอดีที่สูงขึ้นวันตามโลกไหลห้อยคงแต่พอมองทางตันแรงแต่ฉันอยากขึ้นเดินคือป่าพันทับดี ยุงเหลือหินกินตองห้องสิไลนั้นแม่เจ้ารับได้ที่พูดไม่ก็ต่อเจ้าบ่ทอมีแต่พ่อยอมถอยมีแต่คอยเพียงปันไม่กับพันหายสิ่ง เสียงคำเห็นว่าไอ้ทนเจ้าทนได้บ่ รับได้บ่นอ รับคนเมาเห็นเจ้าต่อยต่ำ ถ้าเจ้ามาพร้อมไอ้สิยอมลำบากตรากตำ เหนื่อยกายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจแฟนของอายอยากผู้เดหัวใจกับทนได้หรือบ่ทั้งแม่เจ้าบ่ท้อที่ยอมสู่ทุกทางถามเจ้าว่าทนได้บ่ความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจ เจ้ารักไทย พี่ชาย ขอสู้ๆครับพี่น้องครับ
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกเสียงปรบมือที่มอบให้แก่ทีมงานนะครับเมื่อนี้ทีมตลกหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับทีมตลกมีหาคนเด้อทั้งหมดมีหาคนบ่มีหก เออ หาคนว่ามันหลายโพดหาคน บ่รับอีกนะครับกันได้เท่าๆอยู่นี่ก็เว้ายากก็มูนะไหมครับ
ผู้ใด ผู้ใดบอกอยากเอาหมู
กูบอกแล้วว่ามึงอย่าเบายากเห็นว่าเขาจมให้อยู่นั่น
เจ้านี่แหม
เอาผู้เฒ่าก็มูสันตินี่
ป้าดที่คิดว่าเจ้าของวัยรุ่นอยู่
จับแล้วห้าลังเทียบผมกำจะของเป็นเด็กซ้ำน้อยอยู่
ว่าว่าหนาสิใส่ชุดสีชม
ผู้คือกูเลย
ไม่อยาก แล้วเบิ่งทรงผม
ไม่อย่าง
วางถ้วยก๋วยเตี๋ยว
เป็นจังไดเอาเปิดก๋วยเตี๋ยว
อย่างข้าวว่าถ้วยก๋วยเตี๋ยวมันงุ้มมาตั้งหัวเจ้าของ
ปฏิชาเฮาทหารเนี่ยเบาไห้เนาะค่ะพี่น้อง
โอ้ยแต่ก็จะไปยิจฉาเรื่องไหนล่ะอีแม่เอ้ย
หาลังเทียฉันก็แอบคิดอยู่ในกำนันแพ้มันหึงกูบ่ว่าสนอง จอบกับเอาใจให้ซ้อมกันเดียวนี่แม่
ละ ละให้ถามอีหลีมึงถึงเล่าอีหลีตี
เดี๋ยว
โอ้ยกันไปเอากันก็ไม่ใช่ไฟเนาะ
เออ
ไปเอื้อนหมดมาต่อทำก็เรียนรอด ไม่คอยเอาก็ไม่ใช่ไฟจะไหนทีมตลกของเขามีผมกำนันแพ้
ค่ะ
ท่านรองหลับใน คุณสา คุณจงอาง แล้วก็ยี่ไฟนะครับ
บักห้าอยู่ไหม ถ้ารูปภาพเปรียบเทียบแม่ไฝเราเป็นมือมันลงมาจานผมเนี่ย
บ่บ่บ่ค่อยถือกันแล้วบ่บ่แล้วกันเดียว
เอาไปยังก็มาถือกัน
ยากหัวกันเลย
โอ้เนี่ยอีทุนนั่นบ่
ว่าเมียว่าเป็นอีทูน
ปอบเลยก็ได้
เนี่ย
อีนางข้างหลังรถตำรวจ
เออ ท่านหัวหน้าจัน เอาขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้พี่น้องชาวรังสิตเนาะนะครับพี่น้องชาวอีสานมาเห็นงานแถวนี้นะครับมืออื่นอยู่ใส่เกาะบุษยบัตรเจ้าปู่สมิงพราย
ค่ะ
นะครับแถวแถวนั้นล่ะ
ผู้เจ้าสมิงไพร
ลานจอดรถปั๊มปตท ปู่เจ้าสมิง
ผู้เจ้าสมิงพรายนะครับไปกำลังแรงใจได้โดนๆแล้วจะลงมาเที่ยวนะครับวันที่สามอยู่ชลบุรีวันที่สี่อยู่ลพบุรีนะครับฝากไว้พี่น้องหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรมีการมีงานเดินใส่เดินหาเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้ทีมตลกนะครับขอบคุณพี่น้องสู้ผู้ทุกคนขอบคุณรางวัลนำใจอวยพรพี่น้องมีความสุขความเจริญนำรวยเงินทองเดินทางไปใส่มาใส่ตลอดปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืนสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ ค่ะ